สำหรับสายการบิน Ezy Airlines เองนะคะก็ได้เปิดแล้วค่ะสำหรับเที่ยวบินนะคะการเดินทางเส้นทางหาดใหญ่เบตงค่ะเที่ยวบินแรกนะคะในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายนก็คือวันนี้
มัน
นะคะภายหลังจากได้รับใบรับรองนะคะผู้ดำเนินการเดินอากาศนะคะจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยขณะที่เว็บไซต์นะคะ Ezy Airlines เองก็เปิดให้จองตั๋วแล้วค่ะราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ 3,100 บาทค่ะ นายธานีธนาภาคนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทเอ็มแลนด์ดาร์กจำกัดเปิดเผยว่าหลังจากที่ Ezy Airlines นะคะได้ทำการตลาดก็ได้เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเบตงเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากและคนในพื้นที่จำนวนมากนะคะที่ต้องการที่จะเดินทางรวมถึงศักยภาพของสนามบินเบตงค่ะซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติที่สวยงามทางบริษัทนะคะจึงคิดจะเปิดเส้นทางบินและก็มาช่วยคนในพื้นที่พร้อมทางในสนามบินก็ได้กลับมาใช้เต็มรูปแบบซึ่งก็จะมีประโยชน์กับคนในพื้นที่ทั้งในการท่องเที่ยวการเดินทางและภายหลังก็ได้รับใบรับรองผู้ดำเนินการเดินอากาศจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยสายการบิน
ค่ะ
Ezy Airlines เปิดเส้นทางแรกนะคะเส้นทางหาดใหญ่เบตงค่ะระยะทางเนี่ย152 กิโลเมตรนับเป็นเส้นทางเที่ยวบินที่สั้นที่สุดในไทยโดยเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะคะในเส้นทางหาดใหญ่เบตงเที่ยวบินแรกหมายเลข
ค่ะ
EZT 111 ในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 นี้ค่ะในระยะแรกนะคะก็จะมีการทำการบินเฉพาะวันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์เท่านั้นค่ะ
ก็จะเริ่มวันนี้เป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์เลยนะคะสำหรับการเดินทางแบบสายการบินระยะสั้นค่ะโดยสายการบิน Ezy Airlines เนี่ยให้บริการการบินด้วยเครื่องเซตหน้าแกรนคาราวานไม่เกิน 12 ที่นั่งค่ะให้บริการเส้นทางบินระยะสั้นภายในระยะเวลา 60 นาทีบริการขนส่งผู้โดยสารเชื่อมต่อระหว่างเมืองหลักเมืองรองในภาคใต้แล้วก็มีบริการทางเที่ยวบินแบบประจำแล้วก็แบบเช่าเหมาลำโดยใช้ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่จังหวัด songkhla เป็นศูนย์กลางการบินทางนี้เที่ยวบินดังกล่าวค่ะยังช่วยร่นระยะเวลาการเดินทางจากรถปกติเนี่ยถ้าเกิดไปกับรถเนี่ย4 ชั่วโมงถ้าเกิดไปโดยสายการบินก็จะเหลือแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะช่วยประหยัดเวลาลดอันตรายจากการขับรถในเส้นทางที่คดเคี้ยวแล้วก็เลาะหุบเขาผ่าน 1,066 โค้งระยะทาง250 กิโลเมตรค่ะโดยมีเป้าหมายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานราชการพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติซึ่งก็นับเป็นก้าวสำคัญของการเพิ่มทางเลือกการเดินทางแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ขณะที่เว็บไซต์ easyairline.com นะคะก็ได้เปิดให้ผู้สนใจเนี่ยเข้าไปเช็คเที่ยวบินและก็ราคาได้แล้วค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปก็เริ่มต้นที่ราคา 3,100 บาทสำหรับผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดยะลานะคะท่านก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นะคะใน Line Official @Ezy Airline นะคะกดที่เมนูลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่ะรวมไปถึงสามารถเข้าไปเช็คเที่ยวบินราคาและก็จองตั๋วได้นะคะในเว็บไซต์
อืม
www.easyairline.com ได้เช่นเดียวกันค่ะ